บ่คือดอกมาบอกว่าอายสถานะใดก็บ่ต้องไปเว้ากัน แล้วคันอายไปเฮ็ดจังสันเจ้าฮับได้ บ่ ฮักกันหลายเพิ่นเลิกเฮ็ดหยัง คือบ่เว้าคือบ่คบกันต่อคบกับอายแล้วก็ควรพอบ่ต้องเว้านำเขา มันบ่มีไผอยากให้แฟนไปบอกกับแฟน เก่าใส่ว่าสั่งเขา ปัดกลับไปเว้า กับเขาตอนใด คันบ่ได้คิดหยังปัดคือต้องกลับไปเว้ากันไหมคันเป็นอายเจ้าสิคือจังใดหรือว่าเจ้าหับได้กันไอ จังสิ
บรรยากาศยามเช้าๆค่ะพี่น้องเขามา อ่ามื้อนี้เฮามากรีดยางนะคะช่วง จริงๆแล้วก็คือ ที่ผ่านมาแม่ตีก็กรีดยามมื้อแลงเนาะหลังจากที่เปิดหน้ายางแล้วก็กรีดยามมื้อแลงเนื่องจากว่ายามมื้อเช้า อ่าบ่ค่อย บ่ค่อยสะดวกปานใดเพราะว่าแม่ตีย้านว่าหย่อนน้ำกรดแล้วย้านไปเฮ็ดงานบ่ทันแหมค่ะพี่น้องก็เลย เมื่อคืนนี่ฝนตกปอกแป๊กปอกแป๊กนะคะหลังจากที่เฮากรีดนะคะสวนต้นน้อยนั่นได้ประมาณ สองสาม แถวนะคะพี่น้อง บัดที่นี่ก็เลยหยุดก็เลยมากรีดยามมื้อเช้าเอานะคะพี่น้องกรีดยามมื้อเช้าเอาก็พอดีเนี่ยแจ้งพอดีค่ะพี่น้องเป็นบรรยากาศยามเช้าๆในสวนยางของเฮาก็ ร่มรื่นนะคะพี่น้องก็จะมีทั้งยางพารามีทั้งสละอินโดที่เฮาปลูก อ่าสลับกับ กึ่งกลางอ่าของ ยางพารานะคะแล้วก็มีหน่อไม้กิมซุงนะคะพี่น้อง ก็เป็นบรรยากาศ ท้องทุ่งนาบ้านเฮาเนี่ยค่ะบ้านๆเนาะ แม่ตีก็หลังจากกินแล้วก็เข้าไปในบ้านแล้วนะคะ ล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็ออกมาเดี๋ยวจักหน่อยจังให้ลูกชายน้อยนะคะพี่น้องจังให้ลูกชายน้อยเพิ่นมา หยอดน้ำกรดให้นะคะจริงๆแล้วช่วงกลางคืนก็คือหลังจากกรีดแล้วเพิ่นก็จะเป็นคนมาหยอดน้ำกรดให้นะคะพี่น้องก็ ต้องซอยๆกันนะคะพี่น้อง บัดที่นี่ อ่า แม่ในคลิปนี้แม่ตีอยากมาเว้าเรื่องเรื่องหยังอะพี่น้อง เอาเรื่องหยังดีเอาเอาเรื่องนี้ก่อนเนาะมีแม่แม่ เอฟ ซี นะคะเพิ่นถามเข้ามานะคะตามคอมเมนต์เลยเดี๋ยวขอตอบคอมเมนต์ สำหรับ เอฟ ซี คนนี้นะคะพี่น้อง เพิ่นบอกว่า อ่าถามแม่ตีแน่นะคะแม่ตีฟังเพลงนี้ที่น้องยูริ ร้องแล้วรู้สึกเป็นจังไดนะคะเพิ่นรู้สึกว่าชอบแล้วก็ คือน้องร้องเพลงนี้แล้วแบบม่วนแบบลงโตนะคะประมาณนั้นนะคะพี่น้องเพลงหยังวะตี ต้นคลิปเลยค่ะพี่น้อง ไสว่าซังเขาค่ะ ซึ่งแม่ตีก็ อ่าหยิบเอามาบางบางส่วนเนาะพี่น้องเนาะบางท่อนบางส่วนก็แล้วกันที่ อ่าน้องยูริได้ร้องตอนช่วง งานวันเกิดน้องลีโอที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นจัดให้นั่นล่ะค่ะพี่น้องแต่ว่าใดๆก็คือ ลิโตนอันพระเอก เอ็ม วี ขนาดค่ะพี่น้องเอ่อนั่นก็คือไอเบนเพิ่นเนาะพี่เบนเพิ่นนะคะพระเอก เอ็ม วี บัดที่นี้เฮามาเว้าเรื่องอ่าเพลง ไสว่าซังเขาแหน่จักหน่อยเนาะตามที่ตามที่แม่ เอฟ ซี เพิ่น เพิ่นเม้นมาซึ่งเฮาก็ เข้าใจว่าเป็นเพลงของผู้ใด นักร้องของคนไทยหรือเปล่าพยายามค้นหานะคะแต่ว่า คือมีคน cover เพลงนี้แบบหลายนะคะพี่น้องจนจนบ่ฮู้ว่าผู้ใดเป็นต้นฉบับเนาะพี่น้องเนาะ ที่นี่แม่ตีก็เลยลองไปเบิ่งว่าค้นหาคำว่าเพลงไสว่าซังเขาแล้วก็เป็นต้นฉบับนะคะพี่น้อง คิดว่าคนเนี่ยน่าจะเป็นต้นฉบับนะคะซึ่งก็บ่แม่นคนไทยนะคะพี่น้องก็บ่ฮู้ว่าถูกหรือบ่ถูกนะแต่ว่าแม่ตีเข้าไปเบิ่งเนี่ยค่ะ เพิ่นชื่อ อ่าจิมมี่สิทธิผลนะคะพี่น้องชื่อจิมมี่สิทธิผลน่าจะเป็นคน ประเทศเพื่อนบ้านเฮานะคะพี่น้อง อันนี้ มันมันแม่ตีเบิ่งใน เอ็ม วี นะคะพี่น้องเบิ่งใน เอ็ม วี เนาะก็น่าจะเป็นต้นฉบับอยู่ดอกค่ะพี่น้องซึ่งเฮาไปเบิ่งคอมเมนต์ก็คือเหมือนกับว่ามีคนมาตอบว่าก็เพิ่งรู้ได้นี่ว่า ว่าบ่แม่นเพลงของคนไทยนะคะ บ่แม่นเพลงของคนไทยที่ร้องเป็นต้นฉบับนะคะซึ่งเฮาเข้าไปเบิ่งนี่ก็คือ เนื้อหาของเพลงนี่เฮาก็คือจั่งที่ที่ฟังน้องยูริหรือว่าหลายๆคนร้องนั่นล่ะค่ะพี่น้องก็ มันจะเป็นในทำนองอีสานอินดี้เนาะค่ะเพลง ซึ้งๆเศร้าๆแหน่จักหน่อยนะคะพูดถึงความรักนะคะพี่น้อง ประมาณว่า ไสคือว่าซังเขาคือยังไปคุยไปหยังนำเขาอยู่อิหยังประมาณนี้นะคะพี่น้องเออก็เป็นความ อิหยังล่ะ เอิ้นว่าตัดพ้อบ่ตัดพ้อเนาะของหนุ่มสาวอิหยังประมาณนี้นะคะพี่น้องซึ่งฟังแล้วก็คือเหมือนกับว่า อืมมันกินใจแหน่จักหน่อยแล้วก็คนที่ร้อง น่าจะเป็นต้นฉบับใน ในวิดีโอของเพิ่นนี่นะคะพี่น้องเพิ่นก็ร้องออกมาสื่อสารออกมาได้ ได้ดีได้ม่วนคือจั่งที่ คือจั่งที่เนื้อหานั่นล่ะค่ะพี่น้องแล้วก็มีรู้สึกว่าจะมีเสียงพิณนำนะคะในต้นฉบับเนี่ยจะมีดนตรีที่เป็นเสียงพิณนำก็รู้สึกว่าม่วนต้นฉบับถ้าเป็นต้นฉบับจริงๆนะยอดวิวเพิ่นก็ ยี่สิบสามล้านพู้นเด้ค่ะพี่น้องในช่วงระยะแปด แปดเดือนตามถ้าวิดีโอตัวที่เฮาเบิ่งคือคนเดียวนี่ก็มีร้องหลาย อ่า เอ็ม วี หลายอันนะคะพี่น้องเฮาก็เลยบ่ฮู้ว่าจริงๆแล้วถ้าเบิ่งจากเดือนมันก็ไล่เลี่ยกันแปดเดือนคือกันนะคะพี่น้องอาจจะอาจจะมีทั้งแบบว่าเป็น ร้องที่มีแค่กับนักดนตรีแล้วก็มีที่เป็น เอ็ม วี เป็นเรื่องเป็นราวนะคะพี่น้อง แต่ว่าตัวที่เฮาเบิ่งก็คือยี่สิบสามล้านนะคะในช่วงระยะแปดเดือนซึ่งก็ถือว่าเป็นยอดวิวที่ บ่ธรรมดาแม่นบ่คะพี่น้องค่านี้ถ้าให้แม่ตีมารีวิวนะคะในส่วนของน้องยูริที่ร้องเพลงนี่ไสว่าซังเขาค่ะพี่น้อง มันเป็นอีกมิติหนึ่งเด้ค่ะพี่น้องม่วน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 อีหลีเสียงน้องนี่จะ อ่านุ่มละมุนฟังบ่เบื่อนะคะพี่น้องซึ่ง น้องร้องหลายๆเพลงที่เฮาได้ได้ฟังมาแล้วก็ มันก็มีเอกลักษณ์ของแต่ละเพลงแม่นบ่คะพี่น้องถ้าถ้าจังเพลง อ้อมกอดเขมราฐมันก็เป็นความน่ารักกุ๊กกิ๊ก อีกอย่างหนึ่งนะคะซึ่งก็น่าฟังอีกอย่างหนึ่งหรือว่าเพลงอีหยังอะพี่น้อง ที่พี่เต้ายองเพิ่นร้องอะอย่าไปน่ารัก กับใคร อีกนะไอ้เต้าของฉันน่ะก็น่ารักกุ๊กกิ๊กอีกอย่างหนึ่งแต่ว่าสำหรับเพลงไสว่าซังเขามันจะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งนะคะซึ่ง น้องร้องเพลงนี้แหละก็ ค่อนข้างที่จะสื่อสารในเรื่องอารมณ์ออกมาได้ดีนะคะมันก็เลยออกมาเป็นเป็นอ่าบทเพลงที่น่าฟังแม่นบ่คะพี่น้องถ้าถ้าตามความรู้สึกของเฮานะคะพี่น้องค่ะถ้าแม่ตีรีวิวนะคะสำหรับเพลงนี้ก็คือ น้องสื่ออารมณ์ออกมาได้ ได้ดีนะคะผ่านผ่านเสียงที่สื่อสารออกมาแต่ละ ถ้อยคำแต่ละบทเพลงนะคะพี่น้องก็เลยเฮ็ดให้อ่ามันออกมาแบบ จะเป็นเพลงแบบเป็นผู้ใหญ่แน่นะคะอ่าอารมณ์ก็จะซึ้งๆเหงาๆแน่นะคะพี่น้องก็แฮ่งมาประกอบกับอันพระเอก เอ็ม วี ให้เพิ่นเนี่ยพี่เบนเมืองเสนั่นล่ะค่ะพี่น้องอ้ายฮักเพิ่นนั่นล่ะค่ะเออมาเป็นพระเอก เอ็ม วี อีกก็แฮ่งยิ่งแบบว่า เออมันก็ ม่วนอีหลีค่ะพี่น้องอันนี้ก็คือแม่ตีได้มาตอบคอมเมนต์ของแม่ เอฟ ซี เนาะแล้วก็ เอ่อก็รู้สึกคือจังเพิ่นว่านั่นล่ะค่ะพี่น้องม่วนม่วนอีหลีเออ แต่ที่แรกเพิ่นบ่ถามมานี่แม่ตีก็บ่ได้บ่ได้สังเกตดอกเพราะว่า เฮาก็รู้อยู่แล้วว่าทุกๆเพลงที่น้องร้องนี่ก็คือมันมันม่วนอีหลีนะคะพี่น้องแต่ว่าก็ เออในเมื่อเพิ่นถามมาแล้วเฮาก็เลยลองมาลองมาเบิ่งแล้วก็มามาเบิ่งเปรียบเทียบกับต้นฉบับว่าเออต้นฉบับผู้ใดเป็นคนร้องแล้วก็พอมาฟังน้องร้องแล้ว เฮารู้สึกจั่งใดนะคะพี่น้องอันนี้ก็มาตอบคอมเมนต์สำหรับคอมเมนต์ของแม่ เอฟ ซี คนนี้นะคะพี่น้องก็ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมารีวิวเพลงหยังกะคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ พี่น้องว่าเอออ่า เอฟ ซี รู้สึกแนวใดสำหรับน้องร้องเพลงนี้เพลงนี้เพลงนี้มาเว้าสู่กันฟังนะคะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะพ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้แม่ตีสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย